ใช่ค่ะนี่คือกำลังใจแล้วค่ะ ถ้าเดี๋ยวรอให้ของพี่พีทก่อนเดี๋ยวให้พี่ๆเขาถ่ายรูปให้เสร็จก่อนเนาะแม่เนาะ มีคนถามหาแก้มบุ๋มด้วยนะแก้มบุ๋มแล้วก็ใช่ บอกภรรยาไม่มาให้กำลังใจเหรอ พี่แนนซี่ไม่ได้ไปงานกบฏค่ะไม่ได้ไปค่ะก็มาหาพี่พีทค่ะ อีเวนต์ของเราเราจัดเสร็จแล้วเนาะอันนี้เราแบบวันนี้มัน อ๋อเอาเลยค่ะ พี่ละของพี่จัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้อันนี้วันนี้พี่ก็เลยมาให้กำลังใจพี่พีว่าวันนี้มีคนไปกับกบเยอะเยอะอยู่แล้วเนาะวันนี้ไม่มีใครมาให้กำลังใจพี่วันนี้เราก็เป็นตัวแทนมาแล้วกันเนาะคุณแม่เนาะ แบบแบ่งๆกันไปเพราะมีงานสองงานไง อีเวนต์คุณเอเจนซี่ไม่เห็นของพี่จัดเลยจัดไปแล้วนะวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนาะ พี่พีเขาก็ลงในด้อมนะตั้งตั้งยิงเยอะเลย แบบมาให้กำลังใจพี่พีได้นะบัตรฟรีอะไรเงี้ยยังไม่มีใครลงมาเลยคุณแม่เราก็ต้องต้องแบบว่า เราก็เลยต้องแบบว่ามาให้กำลังใจพี่พีทด้วยเนาะ สวัสดีค่ะ พี่พีททาลิป ไอ โอ ยู มานะคุณแม่สวย ใช่ค่ะคือแบบแบ่งกันมาให้กำลังใจ ก็พี่พีทอุตส่าห์ลงชวนในด้อมไม่มีใครมาเลยเราก็ต้องแบบเป็นกำลังใจมา ให้อีกฝั่งอีกทางหนึ่งเนาะคุณแม่ เพราะเราก็รักทั้งคู่เนาะเราไม่ได้ได้อันนี้เนาะ งานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ก็เหมือนแบบที่ให้พี่ให้พี่พีทมาสัมภาษณ์แล้วก็เซ็นโปสเตอร์แล้วก็ถ่ายรูปค่ะ มานานยังมานานหมายถึงไลฟ์เหรอคะ ถ้ามาถึงมาถึงนี่ตั้งแต่เที่ยงแล้วค่ะ ดูเพจดูเพจดูเพจพี่พี่เขาให้หยอดแล้วเอาเอาอุ้ยอยากหยอดจะแย่มองตั้งนาน เอาขอบคุณนะขอบคุณครับด้วยนะขอบคุณพี่เขาค่ะ อยากหมุนมาก
สีแดงอะไรเลย
คือเขามีแบบมีบูธอะไรมาบริษัทอะไรต่างๆมาเยอะมากเกี่ยวกับ เขาเหมือนนักลงทุนมาเยอะอะค่ะวันนี้เขาก็เลยมีบูธบริษัทต่างๆเต็มเลยแล้วเขา เจ้าหน้าที่บูธก็ว้ายทำไมมือมือไม่หมานเลยอะลูก
ครับ
มือไม่หมานเลยอะลูก พี่ถ่ายได้นะคะ ถ่ายไปแล้วเหรอคะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวหนูเอากลับเลยนะคะ
นี่เพื่อนพี่พีทั้งหมดเลยค่ะ เดินไปหาเพชร
ไม่ต้องแต่แค่ชนตูดเบาๆอ่ะ หมื่น มีของให้น้องเพชรด้วยแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอไปที่รถ
ได้นี่นี่ก็มีของให้พี่พีทเหมือนกันค่ะมอบตอนนี้เลยได้ไหม พี่แฮมฝากถือให้หน่อย
แต่ว่าของเล่นของ
ได้มาแล้วได้ชุดมาแล้ว
ใส่ให้ดูเลย
ใช่
นี่เลยค่ะ
เออ
เอา
ใช่ผมจะใส่
เอาขยะไป
อันนี้ของจริงนะคะ อันนี้ของจริง
นี่เนี่ยมานี่มา
ได้ครับ
นี่นี่ทำน้ำหมูดูฝาแล้ว
เออจะได้เห็นจะได้เห็น โอ้
ทำไม่เนียนเลย มึงถืออย่างนี้ทำถืออย่างนี้
มันจะขาด เดี๋ยวขอไปแซวพี่ก่อน
ถ่ายรูป
นี่ไงนี่ไง
ไม่อย่ากดอย่ากด
อ่ะเจ้า
อืม โอเคก่อน มีขาตั้งกล้วย
ตาตาสลือลือมากเลยอ่ะ
พี่ดูช้ำขวาเข้ากล้องเหรอ
ดูช้ำดิดูช้ำดิ
นี่ผมมอบแล้วนะผมมอบแล้ว สวยมาก
มองกล้องหน่อย
ตายแล้ว
ขาขาขายื่นขายื่น มาเรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่มันถูกไหมวะ บอกเลย แต่ว่าอะไร ไม่รู้ตั้งแต่
พี่พี่ก็จะมี
รู้ว่าว่าว่าคีย์บอร์ดไลฟ์อะไรสักอย่างไม่รู้เพราะว่าเด็กบอกแต่ว่าไม่รู้รายละเอียด
มันเป็นตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วคือว่า วันที่เราไป เราเขาบอกว่าพี่ก็นั่งรถกลับมาใช่ไหม พี่เอ็มจะใส่หนู
อ่ะอ่ะอ่ะ ถ่ายเพื่อนพี่พีทก่อนแล้วกันนะคะพี่นิดาไม่ให้ถ่าย ไปไลฟ์สดกับพี่พีทก็ได้นะคะ แล้วทุกคนจะเห็นหมด ในด้อมพี่พีท ถ่ายน้องเพชรก็ได้ ดูดูดูน้องเพชรเป็นอะไร น้องเพชรเป็นอะไร สบายเขาก็เลยไม่อยากถอดแมสเขากลัวเอา ไข้หวัดไปติดพี่พีทกับคุณเลขาเขาก็เลยไม่ ไม่เขาก็เลยพี่พี่นิดานิดาก็เลยไม่เอาแมสออก
เขาเขาเขา
ใช่ค่ะแฮมเป็นคนถ่ายเองแฮมเป็นคนไลฟ์สดแทนนิดาก่อน
เขา เขาเขากลัวไปติดกับย่า
แฮมเป็นคนไลฟ์สดค่ะสวัสดีค่ะ แต่ไม่ได้ถ่าย แต่ไม่ได้ถ่ายเลยไม่ได้ถ่ายรูปเลย ได้แต่ถ่ายวิดีโอพี่พีทไว้ ไม่เป็นไรรูปแฮมมีเยอะมาก ดูงานรอบๆดูป้ายพี่พีท
เนี่ย
พี่นิดากำลังคุยอยู่กับพี่พีทอยู่
ไปไหนอ่ะน้องทันเหรอ โอ้ยงง ไม่โกรธด้วย
ดูดูดูน้องเพชรทำ เอาสติ๊กเกอร์มาปิดปากตัวเอง คนเยอะเยอะมากเต็มโรงหนังเลยเต็มโรงละครเขาเรียกโรงละคร เต็มโรงละครเลยคนแน่นเอียดเลย นี่คุณเลขาคุณเลขา ถ่ายคุณเลขา ถ่ายคุณเลขา
อ๋อส่งว่า
ไปทางเพื่อนหน่อย หันไปทางเพื่อนหน่อยค่ะเพื่อนหน่อยค่ะบางคนไม่สะดวกออกกล้องปะคะ ไม่ทราบเหมือนกันสะดวกไม่สะดวกหันก็ไลฟ์หมด ผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่คือเพื่อนของคุณเลขา แล้วก็บางคนที่มาในงาน ก็บางคนก็ไม่รู้จัก ตอนนี้จะ นี่โอกระจู คนใส่คน ใส่ชุดสูทสีฟ้าเจ้าของโอกระจู อันนี้พี่พีท พี่บุ๋มน้องบุ๋มไม่ได้มาค่ะพี่บุ๋มเขาไปงาน งานเลี้ยงวันเกิดอีก อีกกลุ่มหนึ่งเขาจัดงานเลี้ยงวันเกิดให้ ให้แก้มบุ๋มแก้มบุ๋มก็เลยไม่ได้มางานนี้ มากับพี่พีทกับคุณเลขาและเพื่อนๆพี่พีท
ไปอ่ะ ไปข้างใน ผมยัง ทำไมอ่ะ จริงเหรอมาถามไปเหรอ ไอ้มีเคยขึ้นหรอก็ เดี๋ยวจะขึ้นเลยโอ้โห ดูนะเนี่ยไม่มีนะ เอาได้ได้ได้ ธันวาใช่ไหม เซี่ยงไฮ้ไปไหน พี่ว่าตอนแรก ปีหน้าไปเซี่ยงไฮ้เนี่ย ได้วันจันทร์ก็ได้วันจันทร์ก็มี
ใช่เรื่องแล้วเรื่องอะไร ที่คิวที่คิว
ไปก่อนไป
นึกไม่ออก
รถดีกว่า พี่ไปนู่นเลยที่จอดคอนโด หาที่จอดยาก ผมก็จอดข้างล่างเลย
ฮะ ปิดเหรอ ปิดเลยใช่ไหม